สวัสดีค่ะหนูรัตน์ค่ะ หนูรัตน์มีแฟนยังอ๋อไม่มีหรอกจ้าโจมีแฟนไม่ได้หรอกจ้า หนูมีผัวไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเป็นหูตึงไม่มีใครเอา รับงานพิมพ์รับงานพิมพ์เอกสารรับงานมาแล้ว FC มาขอถ่ายรูปแล้ว หนูไม่ได้เป็นกระเทย
เมธิเหรอคะ ผิดค่ะ
ตอนนี้ สงคราม เกิดขึ้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะหนูรัตน์ค่ะ
อุ๊ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
รับงานพิมพ์รับงานพิมพ์เอกสาร
สวัสดีค่ะพี่โรเซ่
อุ๊ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
ค่ะอาชิเตลูโยนะคะ
ไม่มีบท อย่าเจอ สวัสดีค่ะพี่มาช่า ไหนว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะไงทำไมปีนี้มาแล้วพูดเยอะพูดแย่จังเลยอะไร้สาระ
มึงไม่ทำอะไรเลย
ขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
อาทิตย์ที่แล้วประกาศจะทุบประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ
แพ้ไปเลยมาแล้ว
เสียเซลล์ไหมบอกตรงๆว่า ไม่
มึงมานี่ มาให้กูตอบให้หนำใจ
เท่เลย